ผมมีช่องทางการลงทุนที่น่าสนใจวันนี้มานำเสนอกันนะครับ เป็นโอกาสที่นักลงทุนจะต้องไม่พลาดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียด โดยกองรีทโครงการศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 นะครับ ชื่อย่อก็คือ LHSC นะครับ จากกลุ่มบมจ. Land and House เนี่ย พร้อมเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จจากการลงทุนในสิทธิการเช่าโครงการศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 อโศกนะครับ ใจกลางกรุงเทพ สู่การลงทุนเพิ่มเติมในสิทธิการเช่าโครงการศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 ที่พัทยาครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทั้งการช้อปปิ้งอาหาร มีหลากหลายกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองพัทยา ก็นำมาสู่ผลการดำเนินงานที่แข็งแกร่ง แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ พร้อมกับประมาณอัตราการจ่ายประโยชน์ตอบแทนหลังลงทุนเพิ่มเติมในปีแรกนะครับ สูงที่ประมาณ 9.7% ครับ ท่านที่สนใจนะครับจะมีการเปิดโอกาสให้กับผู้ลงทุนทั้งผู้ถือหน่วย Trust เดิม แล้วก็ประชาชนทั่วไปจองซื้อพร้อมกันนะครับวันที่ 4-8 พฤศจิกายนนี้ ท่านที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้ที่ธนาคารกสิกรไทยครับ หมายเลขโทรศัพท์ 028888888 นะครับ แล้วก็ต่อหมายเลข 869 หรือสอบถามได้เช่นกันที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 027776784 นะครับอ่ะเราก็บอกคำเตือนไว้นิดนึงนะครับ ว่าทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขและผลตอบแทนรวมทั้งความเสี่ยงก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดกันก่อนนะฮะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนนะคะในพื้นที่ท่องเที่ยวใจกลางเมืองพัทยานะคะ